เที่ยวชมสวนมะเขือเทศ โอ้มีดินเนอร์ด้วย มีที่กินด้วย ร้านอาหาร Take video ว้า
Beehive.
What do you call honey?
Beehive, yeah. They have a queen and they save honey for
Beehive. อ๋ อ
they go over there.
อ๋อ have dinner.
You want tomatoes?
Yeah, I love it. อ๋อ have eat together here ฮะ
Yeah.
Restaurant ฮะ darling อู้ยสวยสวยสวย
Já.
สวยสวย
สวยบ่ หน่อยน้ำยางอยู่เนาะ
เออเหนียวมากเลย Sorry.
Þetta heitir bara að taka hugmyndina alla leið.
Oh, sorry. สวยไหมสวยไหม เนาะพันธุ์อันนี้มันคือโดกแถมันว่าแม่นราชินีเด้นี่มะเขือส้มตำบักหุ่งบ้านเฮาเด้นี่เนาะบักเขือฮอลแลนด์บ่หรือบักเขือหยังฮึโอ้มันมีหม้องนั่งกินข้าวด้วยเนี่ย
ข้างหน้าลูกเหลือง
เออ เข้ามาก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม
อันนั้นต้นใหญ่
เป็นร้านคล้ายร้านอาหารติแม่นบ่มันคล้ายร้านอาหารไหม
อันนี้กำลังเขียวเขียว
เออเขาไม่ให้เข้าไปเหรอ
ไม่ให้เข้าเชือกกัน
ใครไม่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
Honey, you cannot go in the.
จังหนาวหลายแต่วุ
พ่อใหญ่หัวขวนเจ้าแล้ว
ก็ได้
อุยุอัญญะปะตุมปะตำ
อ๋อ